วู้ฮู
บินแล้วพี่
้
อ่า ก็ต้องส่งพี่แล้วก็ทิ้งเลย
ถึงไหมวะไอ้ใครลงน้ำ
ไอพี่ทิ้งทิ้งพี่ทิ้งเลยพี่แล้วก็กด
ลีโอ
control ไปไหลๆไปเรื่อยๆพี่
โอเคเฮ้ย
เอาพี่บอสพี่บอสพี่
เฮ้ย
พี่บอสลงน้ำอีกแล้ว
เฮ้ย
ชอบ ชอบ
คุณลงไปบ่อยๆว่าใต้น้ำ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTAV นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพาหนะอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ใน patch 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 <laughs> ลืมชื่อ patch GUN RUNNING นะครับแม่ชอบลืมชื่อ patch อยู่เรื่อยเลยนะครับ เจ้า patch เนี้ยนะครับมันมีพาหนะแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็มันมีรถอีกหนึ่งคันที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยของ patch นี้นะครับนั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์บินได้นั่นเองอ่าคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นจากตัวอย่างที่ทาง Rockstar ปล่อยออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอ้เจ้ามอเตอร์ไซค์บินได้คันนี้กันก่อนนะครับ มันจะอยู่ในเว็บที่มีชื่อว่า Warstock นะครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่บรรทัดที่สองคันนี้เลย Oppressor นะครับ ราคานี่สูงมากเลยนะฮะ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ราคา สองล้านหกแสนห้าหมื่น ถึง สามล้านห้าแสนสองหมื่น นะครับ ราคาแรกนี่คือราคาที่รู้สึกว่าต้องไปทำ quest หรือภารกิจอะไรสักอย่างถึงจะซื้อรถได้ในราคานี้นะครับ ส่วนราคาหลังเนี่ยเป็นราคาที่เราสามารถควักเงินซื้อได้เลยนะฮะ ไม่ต้องทำภารกิจอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือผมได้ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคา สามล้านห้าแสน นะครับ จุกกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าทำไมเจ้ามอเตอร์ไซค์คันใหม่คันนี้มันถึงได้ขายในราคาสูงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตามันกันก่อนดีกว่า ผมกดซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มันจอดอยู่ชั้นล่างนี่เอง มา ลงมาดูกัน วิ่ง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  นี่ครับ ริมสุดคันนี้เลยนะฮะ มอเตอร์ไซค์สุดเท่ของเรา สังเกตว่ารูปทรงมันก็ออกแนวบางๆนะครับ หน้าแหลมๆ แล้วก็มีปีกอยู่บริเวณด้านท้ายของตัวรถด้วย นะ แต่ดูแล้วมันก็ยังไม่ได้แบบว่าพิเศษอะไรมากนะครับ คือดูแบบ เหมือนถูกเอามอเตอร์ไซค์เดิมๆมาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ลองขึ้นไปดูกันหน่อยดีกว่า ปึ๊บ อ่า สังเกตว่าเวลาสตาร์ทแล้วมันจะมีเครื่องไอพ่นอยู่บริเวณด้านหลังด้วยนะครับ นี่ โอ้ สวยงามเลย หน้าจอนี่เป็นแบบว่าดิจิตอลเต็มรูปแบบนะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่ก็คุ้นๆครับผม ไม่ได้เป็นเสียงใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ การขับขี่ก็กลางๆครับไม่ได้ถึงกับเร็วปูดปาดอะไรมากนะฮะเอาเป็นว่าพอได้แล้วกัน สายหมอบสายหมอบ เน่ อ่ะอันนี้คือขี่ธรรมดานะครับอาจจะยังไม่พิเศษเท่าไหร่แล้วหลายคนสงสัยทำไมมันถึงขายราคานี้ผมจะให้ดูอะไรนะครับก่อนอื่นนี่เราจะกางปีกท้ายมันออกมาก่อน นี่เห็นไหมครับว่าปีกนี่มันสามารถยืดได้นะครับ ทั้งปีกด้านท้ายแล้วก็ปีกด้านหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบพลังของเจ้าปีกอันนี้กันนะผม ที่ ทู วัน ติดเทอร์โบไปบินขึ้นครับนี่ มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับมันบินได้ครับนี่ มีทั้งไอพ่นที่ติดมานะครับแล้วก็มีปีกมาด้านข้าง <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ยังทรงตัวไม่ค่อยดีนะครับเวลาบินถ้าประคองไม่ดีมันก็จะร่วงลงมาลองอีกทีหนึ่งครับผมกางปีกออกติดเทอร์โบ บินขึ้นไหม โอเค นี่ อ่ะประมาณนี้ครับ ต้องคอยแบบงัดขึ้นนิดหน่อย อึ๊บ รอบนี้ไม่ล้มแฮะ เดี๋ยวรอชาร์จเทอร์โบสักครู่หนึ่งครับผม ไปกันเลย ขึ้นยันยอดตึกนะครับนี่ อ่า ว้าว นี่นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของมันนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงขายที่ราคาเท่านี้นะครับ ขับข้ามสะพานมาเฉยเลยนะ อ๋อ ค่อยๆโลไปฮะ ว้าวสุดยอดนะครับผม test ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะข้างหน้ามี stunt jump พอดีแถมไป <laughs> เร็วแรงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้ารถคันนี้ไปแต่งกันนะครับแต่ว่าเจ้าคันนี้มันไม่สามารถแต่งในอู่ปกติได้นะฮะเราจะต้องเอาไปแต่งในรถฐานทัพของเรานะฮะที่ซื้อไว้จากตอนที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกรถออกมาก่อน Mobile Operation Center นะครับ เรียกได้ไหม อ่าทำไมเรียกไม่ได้เอ่ย หรือว่าผมเรียกออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน รถที่เป็นเรดาร์ อ๋ออยู่นี่ครับ ผมเรียกออกมาแล้วลืมไปนะฮะเดี๋ยวเราต้องขับไปที่รถอันนู้นกันโอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปถึงท้ายรถบรรทุกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไอ้เจ้ารถคันนี้มันแต่งอะไรได้บ้างครับผมไปกันเลยฮะ โอเค ตอนนี้ก็ขับเข้ามาในรถฐานทัพของเราเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแม่ค่อนข้างจะพิเศษเลยนะครับ ขนาดของแต่งนี้ก็ยังต้องเข้ามาแต่งในรถบรรทุกคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมใส่ armor ไปก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบรกนะครับ เบรก สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ Engine อันนี้คือ Engine Box นะครับ Engine Box โอ้ สวยงามแฮะ มีบล็อกลงมาปิดเครื่องยนต์นะครับ โอเค Vortex Engine จัดไป หนึ่ง พันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ Engine Tuner จัดไปที่ Level สี่ นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้ Fairing Fairing ก็จะมีแผงด้านข้างยื่นออกมานะครับ จัดไป Saber Fairing เจ็ดพันห้าสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้บังโคลนด้านหน้าครับผม Saber Mudguard นะครับ สี่พันหกร้อย จัดไปเลย แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คือถังน้ำมันนะครับ Dual Vented Tank อ่าเสริมความหนาของตัวถังขึ้นมานิดนึง จัดไปครับผม แล้วก็อันนี้ไฟหน้านะครับ เป็นซีนอน เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ตามด้วย อันนี้คือลายนะครับ โอ้ รู้สึกว่าลายผมบางลายยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะ โอ้ ส่วนใหญ่จะเป็นลายทหารครับ แล้วก็อันนี้มันบอกว่าต้องไป research นะครับ research อ่า บังเกอร์ของเราก่อน อันนี้คือผมยังไม่ได้ research มันก็เลยยังไม่โชว์ลายนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแต่งเท่าที่แต่งได้ก่อนละกัน การ research นี่มันใช้ทุนสูงมากๆเลยครับ รู้สึกว่ากด research ที่ใช้เงินประมาณ สองแสน กว่าๆนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอาลายทหารใส่ไปก่อน มาอยู่แล้วกันครับ Modern ห้า Color จัดไป สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ อันนี้ซ่อมรถ หมดยังเอ่ย เมื่อกี้เราแต่งลายไปแล้วนะฮะ แล้วก็มาที่ Tracker กับ Full Coverage อันนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบังโคลนด้านหลังครับผม Saber Mudguard สี่พันหกร้อย แล้วก็ตามด้วย Respray อ่า โอ้ มันมีแต่งสีด้วยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเลือกลายก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราจะแต่งสีอย่างเดียว เพราะว่าใส่ลายไปมันเป็นพวกลายทหารนะฮะ เอาลายออกแล้วเอาแบบสีล้วนเลยน่าจะดีครับ ว่าแต่เราเอาสีอะไรดีวันนี้ แม่มุมกล้องในนี้มันแคบมากเลยครับ หมุนไปด้านหน้าก็ไม่ได้ด้วย สีฟ้าๆไหม ลองดู อันตาบูก่อน เอ้ โอ้ ฟ้าสดใสเข้ากับสีเสื้อมาก หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ใส่ไป แล้วก็สีที่สองครับผม สีที่สองก็ เปลี่ยนหลายจุดเหมือนกัน วันนี้เอาโทนฟ้าดีกว่า น้ำเงินเจอกับน้ำเงินเข้ม มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ผมเอาอันนี้แล้วกัน Midnight Blue นะครับ จัดไป
Damn fine.
หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ แล้วก็อันนี้สัญลักษณ์คู่ สัญลักษณ์คู่ไม่ใส่นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย เบาะ เบาะมีให้เลือก สาม แบบนะครับ Minimal อันนี้คือ Saber เอา Saber ดีกว่า Minimal มันดูเรียบๆนะฮะ Saber มันดูแบบว่ามีอะไร อะไรยื่นออกมาด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้ sell โห ขายได้เท่าไหร่วะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ขายได้สองล้านสองนะฮะ จากที่ซื้อมาสามล้านนะฮะ ราคาตกไวมาก แล้วก็อันนี้ Transmission ครับผม ระบบเกียร์มีผลเวลาออกตัวนะครับ แล้วก็เทอร์โบ ห้าหมื่นถ้วนครับผม แล้วก็อันนี้คือ missile นะครับ รถเราสามารถที่จะเปลี่ยนอาวุธเป็น missile ได้ด้วย แต่ว่ายังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ research เพราะฉะนั้นข้ามไปก่อน แล้วก็อันนี้ล้อครับ ล้อเอาเป็น อันไหนดี แมงมุมไหม ใส่แมงมุมไปแล้วกัน สามหมื่นสี่ร้อย ล้อแมงมุมแพงมากครับผม ล้อหลังก็แมงมุมเหมือนเดิม
That's you set.
แล้วก็ตามด้วยสีของ ล้อครับ มาฟ้าทั้งคัน ไบรท์บูจัดไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ วันนี้มาโทนฟ้าฮะ แล้วก็ยาง custom ครับผม แล้วก็ยางกันกระสุน สองหมื่นห้าพัน
Should work stairs too.
แล้วก็ควันนะฮะ ควันฟ้าไปให้หมดครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่งได้ทั้งหมดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่ เยอะสุดผมคิดว่าน่าจะเป็นของที่มันต้อง research นะฮะ ก็คือลายกับอาวุธนั่นเองนะครับ มันไม่สามารถที่จะซื้อรถแล้วแต่งได้สดๆเลยนะฮะ มันจะขึ้นอยู่กับฐานทัพที่เราซื้อตอนแรกด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันครับผม เฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่มาอยู่นี่วะ เฮ้ยแล้วรถพี่มาได้ไงวะ
เนี่ยไปกันเนี่ยลากมา
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ตอนพี่แต่งรถอยู่มันมีคนขับมาเนี่ย
อ่า ก็ใช่ก็ผมขับมาผมพาพี่ไปหมุนตรงสนามบินมารอบหนึ่งพี่ไม่รู้อ่ะ
ข้างในแม่งอย่างนิ่มอ่ะ
พาทัวร์มาตั้งหลายที่แล้วพี่
โอ้ยพี่
ฮะ
เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้นี่ไปตีลังกาอยู่เหรอ
ข้างในนี่
อ่าพี่ไม่เห็นตะเกียบแล้วโหชนแล้วเกือบตกสะพานตาย
อ๋อข้างในนี่แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะแต่งรถแบบนิ่มมากเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นระบบ safety เป็นระบบ safety อย่าง
เออ
โอ้ยอยากเห็นอยากให้เห็นข้างนอกจริง
ดีโอ้โห เออ
ไอ้
นี่พี่ดูสีรถแต่ละคันพี่
ไอ้คันนี้ระบบการกระเทือนโคตรสุดยอดเลย
ใช่
ๆไม่อยากจะโม้พี่
เออ
โดนจนไปห้าหกรอบพี่ยังไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไอ้ แล้วดูสีแต่ละคันโอ้โหหวานแหววมาก โอ้
ใช่
ไอ้มามามาเน่นี่มาดูรถพี่เพิ่งไปแต่งมาเสร็จ
ใช่พี่นี่ของผมเอาไปลงล้อทองมาเลยนะพี่
นี่มีปืนด้วย
นี่
เออ
ปืนพี่ไม่เฟี้ยวอ่ะ
อะไรวะ โอเค
เดี๋ยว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 
เอ้ย
เคมันมี missile ด้วย
เอ้ยโอ้โห
อันนี้คือมันไป research มาแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับผม
โอ้โหโคตรไม่กี่ลูกวะเป็น
โอ้โหเฉียว
สามสิบสี่สิบลูกอะพี่
โอ
หน้าเฉียวหน้าอยู่นิ่งๆแล้วไม่ขับแล้ว
้ โหดโคตร มามา
พี่เบนผมขอโทษ
เดี๋ยวลองแว้นหน่อยแว้นหน่อย test ความเร็ว
อ่ากลางไปกลางไปแอ๊ะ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 
เห็นเห็นเห็นสะพานข้างหน้าป่ะสะพานข้างหน้า
เห็นเห็นพี่
พี่
มันจะข้ามไหวป่ะวะ
ข้ามแล้วไหม โอ้ยเหลือเฟือพี่
ไหว
ไหวใช่ป่ะอ่ะถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยเสียว
ไหวพี่ พี่ไหวแน่นอนพี่โถจะ
มาโอเค พร้อมครับผม
อ๋อจะล้มจะล้ม
เฮ้ยตุนไปไหน
จะล้มจะล้ม
เอา
โอ้ยโอ้ย
ทำไมผมมันตกเลยวะ
ใครก็หาเรื่องไอ้ตุนวะ
ผมวิ่งมาเอารถพี่ มาแล้วมาแล้ว
คุณได้แป๊บเดียว
เออใจเย็น
มาแล้ว
เอไอมันโหดมันเต็มหมั่นไส้
ใจเย็นใจเย็น
รถผม limited edition มาก
มา พร้อมครับผม three two one ไปฮะ
โอ้โหไอโอปอปิว
เฮ้ยลืมกลางปีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกลางปีก
โดนมันต่อรถ
เอาใหม่เอาใหม่ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาใหม่ไปป้ายเขียวข้างหน้าป้ายเขียวข้างหน้า
เอาใหม่พี่ เอาง่ายตะกี้เอาปอมูถอยหลังบินเลย
เออ มามามา
โอ้โอ้
เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมกลางปีกนี่รอบนี้นี่
กลางปีกไว้ยังครับกลางปีกไว้
อ๋อเลยแบบ
กลางแล้วมา
อ่าไอ้กลางเล่นกลางเล่น
แม่งกลางกลางเป็นกันดั้มเลยมาพร้อมครับผม three two one go
เอามา
แอน
ไอ้
แห
<laughs>
แห
โอ้โคตรสูง
มอไซค์บินได้
โอ้ ย
ตรงวะเฮ้ย
เฮ้
ตามทางไปตามทางไป โอ้
อุ้ย
อุ้ยตกตก
ชน
เอไอ
ตกตก
ไปเลยพี่
กระโดดข้ามอีกทีนึง อุ้ยเทอร์โบหมด
เอ้ยชนขอบสะพานเอาแบะ
อย่างแรงเน่ ไหนอยู่ไหนกัน โอเค
อยู่ข้างหลัง
อุ้ย ไปครับ ซิงไปซิงไปเดี๋ยวรอกระโดดข้ามป้ายข้างหน้าอีกทีนึง
ไปจัดไป
ไปครับผมข้างหน้าฮะป้ายไปเลย
อุ้ย อาร์ พี จี
ว้า
โคตรเร็วอะพี่
ว นี่มันแรงพอๆกับไอ้ Rocket Vortex เลย
ใช่แต่เทอร์โบมันน้อยกว่า
โคตรที่
ครับพี่ถ้าขับบนถนน
ครับผม
มันคือไฮด้าขนาดย่อมเยาพี่
นี่แรงมากเลยนะ
โอ้ ไฮด้าฉบับพกพา
ไอพี่มันดีนะขับบนไฮเวย์เจอข้างหน้าเป็นด่านนะกระโดดข้ามด่านแม่งอะ
เอ้ยเฮ้ยไปกลางหันไปกลางหันหักขวาหักขวา
จริงเหรอพี่
หักขวา
ราคาแพงกว่าไฮด้าอีกนะเนี่ย
ตายเลย
เฮ้
เราขับธรรมดายังไม่รอดเลยนะพี่
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องโชว์ผัดผวนนี่
ต้องไปค่ายทหารแล้วอย่างเงี้ยโอ้
เออ นี่นี่นี่โอ้ยกังหันใบเบิ่ม เบะ เฮ้ยมามาเดี๋ยวเราโดดลงตรงนี้พร้อมกันนี่ตรงนี้
จัดไปเฮ้ยไม่พัดโอ้โหไม่ปั่น
นี่ เห็นเนินป่ะเห็นเนินข้างหน้าป่ะ
ครับผม
โอเคลงเลยนะลงเนินนะ
เฮ้ยจัดไปพี่โอ้โห
มาเออเดี๋ยว
อ๋อจะลง หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ใครเบียดนะมา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เหมือนเหมือนเหมือนปีกมันใหญ่แล้วมันทรงตัวไม่ค่อยอยู่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอียงเอียงตัวเอียงตัวครับ
เอออย่าใกล้กันอย่าใกล้กันป้อม
น้ำกวน
เอา
เออ
เอาเดี๋ยว
ความสาม
เดี๋ยวจะได้ไปวะดิ มันไอ้คันนี้มันไม่แถมขาตั้งมาให้อีกเหรอ
มีกระตั้ง
ขาตั้งกันล้มอ่ะ
อย่าลืมกางปีก
พี่ ไอพี่ไอเนี่ยพี่รับซี่รับซี่เทโค
เออ เออมาข้างหน้านะฮะตรงไปนะฮะแล้วพุ่งไปเลยนะครับ three two one go บุน
ใจเย็น
โอ้ยคนโตเฮ้ยไม่ปัดไม่ปัด
โอ้ ย เอ้ยขึ้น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 โอ้ยล่วงก่อนไปต่อครับ
โอ้
โอ้ยพี่ไม่ตีลังกา
โอ้ยอย่างสูง
ไกลยังได้บอกเลย
มันไปได้เรื่อยๆเลยพี่
โอ้
ตาย
เบื่อ
แล้วใครมาโทรมาตอนนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษตาม
โทรมาตอนบินเดี๋ยวมัน
พี่ เช่าเราเข้าไปมาไม่
ไปเช่ารถเข้ามาแล้วโทรตามแล้ว แม่
ตังซื้อไม่มีไปเช่ามา
เออ
แม่งพ่อค้าโทรตาม
สงสัยได้เวลาเอารถไปคืน
มันชั่วโมงหมดชั่วโมงหมดไปชั่วโมงหมด
เออ
ชั่วโมง
หมดชั่วโมง
ชั่วโมงหมด พูดเป็นร้านเกมเลย
เฮ้ยแล้วขับปกติพอไหวป่ะเฮ้ยพอไหวอยู่นะก็ไม่อืดมากนะ
ไหวพี่
มันไหวพี่แต่อื่นนิดนึง
เออ
มันยกไม่ค่อยขึ้นอะไร
ยกไม่ค่อยขึ้นแต่ว่า
ได้อยู่ ต้องเก็บปีกพี่
ดีตรงมันมีเทอร์โบเนี่ยแหละ
อืมต้องมา reload ต้องเก็บปีกนะพี่ไม่งั้นพุ่งนะ
อืบ เออ
กด E เลยพี่
เดี๋ยวนะ อีนี่ลงข้างล่างนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปนี่กัน เขาใหญ่
ไหนพี่เขาใหญ่ใช่ไหม
ไปเออเดี๋ยวขึ้นไปเขาใหญ่สูงๆแล้วเดี๋ยวโดดลงเลยเว้ยพร้อมกัน
โอ้พี่เนี่ยพี่ โอ้พี่นี่เดี๋ยวขับล้อไปเนี่ย บินเล่นเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาบนนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะวิ่งลงล่างฮะ มา
เอาอื้อหือเกือบคว่ำ
แสนที่จบรุนไม่ได้
ไหวเพราะว่าเนี่ยลงทางนี้ตายแน่เลย
ไม่ไม่ตายไม่ตายพี่
ไม่ตายเหรอเดี๋ยวมาร์คเขา
มันตะกลางเปะพี่ตะกลางเปะไปพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาใหญ่มันต้องเอ้ยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวก่อนเขาใหญ่มันต้องข้ามแม่น้ำด้วยนี่หว่าไหวเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยเราโดดข้ามแม่น้ำไหวปะวะน่าลองเป่งเออ
น่าจะไหว
ก็น่าจะ
เอาเฮ้ยงั้นไปตรงนู้นไปนู่นร้านร้านปืนร้านปืนริมแม่น้ำเห็นปะ
ริมๆ ไม่แน่ใจ
กลางไปอีกกลางไปอีก
เออร้านปืนเดี๋ยว <laughs> เอาไปนะฮะเจอกันร้านปืนริมแม่น้ำนะครับผมกลางปีก่อน three two one go
กล่าวพี่
โอ้ยคว่ำ
ไปแล้ว
ยังไม่ออกตัวเลยคว่ำ
พี่ไปชนใครกันคว่ำมาแล้วโอ้ย
ผมเนี่ย
โหมันลงกันโคตรไวไปนู่นแล้วอ่ะ
พี่ถึงเป็นไร
แม่งใครที่ตดดุนไม่ได้จริงวะพี่
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
โอ้คันใครบินโคตรสูงเลย โอเคไปได้เรื่อยๆครับ
สีแดงแรงสามเท่า
ไปเลยเอ้ยพี่เอ้ยพี่ผมว่าแม่งอ๋อแม่งถ้าเป็นแม่น้ำนะ เอ้ยพี่ผมว่าถึงว่ะถ้าถ้าข้ามแม่น้ำนะ
ถึงใช่ป่ะ
แม่น้ำถ้าไหวถ้าถ้าตรงนี้
เอ้ยพี่
เออ
เอ้ยพี่มันก็เดี๋ยวพี่มาตั้งหลักนี้เวลาตรงภูเขาเนี่ยเนี่ยตรงไอ้ ไอ้เพนไอ้ตรงเอเลี่ยนน่ะมันมีเนินอยู่อ่ะเอามาไหมมามามา
เออ จัดไป
เอาตรงผมเลยมาตรงผมเนี่ยตั้งหลักตรงนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวข้ามแม่น้ำมาเลย
อุ้ย ตกตาย
รอด้วยรอด้วยกำลังไป
อันนี้นี่ นี่นี่นี่ตรงเลี้ยวขวามาพี่เลี้ยวขวามาตรงผมเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บปีกกันนะพี่เดี๋ยวค่อยไปกลางตรงนู้นนะโอเคไหม <laughs> เพราะเดี๋ยวพี่ถ้าพี่กดยกล้อเดี๋ยวมันบินเลยไง
กลางกลางตรงนู้นเหรอ อ๋อ
อ่าค่อยไปกลางที่หลังนะ
กด E ไปก่อนใช่ป่ะ E พุ่งไป
ขึ้นปุ๊บกายนะ
ใช่
ก่อน
โอ้ยเอ้ย
ไอลีโอ
คันนี้ไม่สมดุลไม่สุดยอดนะพี่
เออ
สมดุลไม่คนได้
มันหนักแล้วมันหนัก
ขาตั้งไม่มี
มาเดี๋ยวรู้เลยใครล่วงน้ำใครลงน้ำนะฮะ มาพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
ตรงแปด
พร้อมครับ
เอาพร้อมนะครับ
พร้อมกันทุกคนเลย
three two one go
เอ๋ ไปก่อนไปก่อนเนี่ยเนี่ย
ไปครับ
กลับไปกลับไป
กลางปีก
อ้า
เอาตก
จะไปแล้วพี่บอสขึ้นมาพี่
เฮ้ยแต่รถรถไม่ไป
เดี๋ยวไม่ถึง
พี่บอส
ไป
ไอพี่ถึงว่าพี่ไอพี่ถึงว่าไอ
ทำไมพี่ลงน้ำอยู่คนเดียววะ มา รอบสอง รอบนี้เอาจริงเมื่อกี้ซ้อม
แก
เดี๋ยวดูนะรอบนี้ทีเดียวนู่นถึงนู่นเลยฮะ
ไปไหนพี่ ถึงไหนพี่ถึงอุบล
ถึงไหนพี่
ฮะใต้น้ำ
ไหมครับพี่ ใต้น้ำ ดูเยฟโอครับพี่
เออดู ยู เอฟ โอ มาพร้อมครับผม three
ผม
two one ไปครับ
ไป กระปิก
อุ้ย
ไปแล้ว ไอพี่ระวังพี่
เฮ้ยเฮ้ยผม
พี่บอสพี่บอส
ผมไปบ้านแต่มอไซค์ ไปบ้านแต่มอไซค์
พี่บอส
เดี๋ยวทำไมทำไมคนอยู่นี่แล้วรถไปนู่น
เอาพี่บอส
มาเทคสาม
เท็กซัส
รอบนี้เอาจริง เมื่อกี้ไม่รู้ใครวิ่งตัดหน้ากระเด็นเลยรถ
มดมดมดมามาตัดหน้ามาพี่
มด มดมันตัดหน้าเออ มาพร้อมครับผม
ไปดูพี่ขอขึ้นรถก่อนโอเคโอเค
ขึ้นรถกัน three two one go
ไปพี่ไป
ไปครับ หมอบไป
ตอนนี้ บินแล้วพี่
วู้ฮู้
อ้าม เราต้องส่งพี่เราต้องทิ้งเลย
ถึงไหมวะไอ้ใครลงน้ำ
ไปพี่ทิ้งทิ้งพี่ทิ้งเลยพี่แล้วก็กด
เลียว
control ไปไหลๆไปเรื่อยๆพี่
โอเคเอ้ย
เอาพี่บอสพี่บอสพี่
เอ้ย
พี่บอสลงน้ำอีกแล้ว
เอ้ย
ชอบ ชอบ
คุณลงไปบ่อยๆว่าใต้น้ำ บุ้ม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 
แอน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 
ดูรอบนี้ แอนไม่ออกแล้ว
เอาพี่ไปไหน พี่ไปเลยเหรอ
พี่พี่ไม่รอคนอื่นเลยเหรอ
พี่บอสพี่
รีบรีบ
เดี๋ยวพี่ลงน้ำเลยพี่คอยดูจอม
นี่
เหมือนว่าเลย
นี่ แม่น้ำนี้มันมีอาถรรพ์
เหมือนว่า แล้วลีโอมันดูจริงเลยนม
ลีโอต้องจบนี่ไปให้เขาติด จบนี่ไปให้เขาติดขาตั้งเท่านะ เอาเอา เอา
ไม่ต้องไปไหนเลย
เอา รถมันไม่ดีรถไม่ได้ศูนย์เลยเนี่ย เอาเอาพร้อมยังมา
พร้อมแล้วพี่เดี๋ยวหลบหลบหลบ เลี้ยวไปไหนเลี้ยว
มา
มันนี่ก่อน
เออเอาไปครับ
โอ้โห ตกพอดีเลยเมื่อกี้
เหมือนเหมือนรีบเลย เหมือนรีบเร็วแรงแต่ลูกนรก
แล้วส่งมันบินเข้าปากไงเนี่ย
เออ มาพร้อมครับผม
ท้องท้องแข็งอะ
เอา ไปฮะ เอาที่ two one ไปเลย
เลี้ยวไอเลี้ยว
เหนื่อยใจจริง
เอาลืมกด
อุ้ย
เรื่องกลางปีก เอาพี่เป็นพี่เป็นดี
ของพี่ขึ้นไม่สูงเลยวะ
เรื่องกลางปีกอะ
ก็ผมแม่งรถแม่งบินไปไหนไม่รู้เอาอีกอยู่ดิ
เฮ้ยน้ำ
ไหวไหมพี่
อีกแก้วเหรอพี่
เฮ้
พี่มดพี่เมื่อกี้เป็นอะไรก็บอกดิ
ย
ไปอีกแก้ว
ตกอีกแล้ว
บุ้ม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 เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีดีพี่ดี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 
ยังไม่ได้เล็งทางเลย
พี่โล นี่พี่นี่นี่ขึ้นไอ้ไหมไอ้ตรงนี้ไม่อันตราย
ไปเลยวู้ฮู้ โอ้ยจะสูงไปไหน
ไม่
เอ้ย
อ้าวพี่
ยังได้อยู่ <laughs> ไปฮะ เดี๋ยวจากขึ้นจะกลายเป็นลงแทน
ผมลงไปไหนวะเนี่ย
ขึ้นแบบพิสดาร
<laughs>
อุ้ยโอ้โหหน้าที่
โอ้ย แล้วการขึ้นเขาใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
อืมแต่ว่าแต่ว่ามันจะยากกว่าเดิมไหมไม่ เป็นอะไรที่ยากกว่าเดิม
<laughs> เดี๋ยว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 ลงไปไหนลงไปไหน
โบวิเทอร์โบเทอร์โบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อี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 เบรกเบรกเบรก
เบรกก่อน โอเค
พี่โทเราระดับไหนแล้ว professional
เริ่มเริ่มหลงทางแล้วลงมาทีนึง เดี๋ยว
โอ้พี่ผมจริงแล้วพี่ พี่พี่ตั้งหลักตั้งหลักตรงรูนี้ด้วย
วู้ กระโดดมากก็อาจจะลงแบบไม่รู้ตัวได้ โอเค
แต่อยู่ดีๆลงไปได้ก็ได้
มา เออไต่มาเลยครับอืบ
แอน
โอเคจะถึงแล้ว อยู่ไหนกันแล้ววะ
เออ เออผมกำลังถลายลงเขาพี่เออสูงไปเออ
<laughs> เนี่ยลงไปจุดเริ่มต้นเลยวะ มา
อุ้ยแม่ง
อันนี้ ทางของนักเดินเขาพี่ตรงนี้
เออ นี่ไป
พี่ของผม
พี่มีมีคนยืนถ่ายรูปอยู่พี่
ไหนวะ
บนข้างบน
โหพี่ โหพี่คิดดูดิพี่ไอ
โอ้ย
ไอไอแถบเลือดของผมแม่งบั๊กเป็นสีดำอ่ะพี่คิดดูแม่งแม่งร้อนจนแบบบั๊กเป็นสีดำอ่ะแถบเลือดอ่ะ
โอ้เอ้ยทำไมมาถอยหลังได้เดี๋ยวเดี๋ยว ดีดีนะยังไม่ล่วง โอเค ขึ้นไปนิด
มาแล้วมาแล้วถึงแล้ว
อืบ ตรงนี้ขับปกติก่อนพุ่งไปนี่มีเลยตกเขาแน่
เบนรับหน่อย อ้าวไอ้ชิบหายรถตกเขาไอ้เบน
<laughs>
ไอ้เบนโอ้ยรถกูลงไปนู่น โอ้ยไม่เคยช่วยไม่ช่วยถูกเสิร์ฟลงไปนู่น
โอเคถึงแล้ว วู
ถึงแล้ว
้
ไอ้เวนไอ้เวนเด้
เอ
โอ้ยพี่เลย้เนี่ย
ยเดี๋ยว <laughs> ทุกคนลาก่อย <laughs> ลงมาแล้วนะ
ลงอีกฝั่งหนึ่งไง
ตามลงมาแล้วกันโอ้โห
เอาตามสิรออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเกินที่เราเล็งไว้ฮะโอ้โหอย่างสูง
เลยเลย เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ
โอ้นี่โดดลงไปไม่ปล่อยนี่ลงน้ำข้างหน้าเลยเนี่ย
เวนเลย
เดี๋ยวเร็วก่อนเร็วก่อน เราไปเจอกันแหลมบาลีไฮเลยฮะ
จัดไปเลย ไอ้มอไซค์มันก็ขับปกติมันก็ขึ้นเขาได้ปกติแต่เราบินเล่นแต่มันขึ้น
นั่นน่ะสิ
เออจริงถ้าขับปกตินี่ถึงนานแล้วเนี่ยโอ้โหพอกระโดดลงมาจากเขาใหญ่นี่ไปได้โคตรไกลอ่ะเดี๋ยวเกินจุดหมาย
ยาก ใช่ มันสูงอะแม่
สูงมาก
แรงเหวี่ยงมันเยอะ
เออ โอ
เดี๋ยวผมจะ
้
ผมจะไปดู ยู เอฟ โอ ได้เลยนะบินผมนะ
วู้
เอ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำไปแล้ว
โอ้จะสูงไปไหน บินได้รอบนึงเลยเนี่ยบินเป็นเลขแปดเลย
บินวนนะเว้ย
อุ้ย
เออ โอ้โห ยาวไปฮะ โอ้เดะ เฮ้ยเจอสาว เฮ้ยว่าไงเจอน้องสาวโอ้โหเดินคนเดียวด้วย
ไหนวะพี่สาวนั้นเลย
โอ้ย
โอ้โหสูง
โอ้ย ใครกระโดดลงมาน้องเขากรี๊ดเลยเดี๋ยวไปไหนไปไหน น้องก็ตกใจกลัวเลยเฮ้ยน้องไม่ต้องกลัว
ไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวโอ้ย ไอลีโอมาจากไหนวะเนี่ยเออ
แอนมาแล้วจ้า
ไหนวะใครแอนวะ
ไปไหนพี่เก่ง
แอ นแอ
ใครใครแอนวะสอยดิสอยดิสอยเฮ้ย
น เดี๋ยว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 
ใจเย็น
สอยเหรอพี่
เดี๋ยว
ครับพี่
สอยเหรอ
เฮ้ยสอยสอย
กำกำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยใครแอนวะใครแอนเฮ้ยใครแอน
สอยสอยสอย สอยสอย
เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยมันมาเป็นลูกโอ้ยโอ้ยแหวกโอ้
เอาดิเอาดิ เฮ้ยไม่ถึงว่ะเฮ้ย
อุ้ยโดน
โห ขาอากาศ อาจจะเข้าฝั่งโอ้โห
เอาเฮ้ยใครบินวะน่ะใครบินวะน่ะ
ผมมันขนาดเอ้ยมันดี
สอยสอย
เฮ้ยสอยสอยรออะไรรอ
แม่งแม่งยุงวะเนี่ยยุงบิน
เฮ้ย
ลงน้
เอาไป
ให้เหมือนแมงว่าว
ำรออะไร
สอยสอย
บินเล่นนะเด็ก
ไปไหนแล้ววะ
โอ้พี่เพชรแม่งกำลังบินจะเข้าฝั่งมันบินไปไหนวะเนี่ย
เออ
แม่งเหมือน
หายเลย
แมงวันนะพี่
เฮ้ยอุ้ย
สอยสอย
สอยสอย
ลีโอสอยสอย ลีโอลงไปทำอะไรในน้ำลาก่อย
สอย
เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บินได้นะครับคันนี้ก็ต้องขอบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะแปลกเลยนะฮะแปลกใหม่มากคือเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เขาเอาไปติดปีกแล้วก็ติดเทอร์โบใส่เข้าไปนะครับมันสามารถที่จะโต้ลมได้นะครับเวลาบินนี่ก็ต้องอาศัยทักษะนิดนึงนะครับต้องไปฝึกฝนอีกหน่อยนึงตอนนี้รู้สึกว่ายังบินไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับโอเคสุดท้ายนี้ครับฝากกันไว้เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
มาเดี๋ยวส่งท้ายเดี๋ยวเราจะขึ้นเนินแล้วก็กระโดดร่มกันนะครับลืมบอกไปว่ามอไซค์คันนี้เวลาเราขึ้นมาขี่เนี่ยมันมีร่มชูชีพแถมให้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องลองใช้มันสักหน่อยพร้อมไหมครับ
โหพี่แม่งขอครับเนี่ยผมกล้าง
ครับผม
ครับผม
ผมกล้างปีกเล่นรอเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะฮะ ไปครับ three
กาว
two one go
แอนมันก็เหมือนกาวปีกเล่นมันเหงาอ่ะพี่
บุ้ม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 
เอ
เอ๊ะ
ไหนไหนไหน
อโอ้ย ไอ้ไก่แล้ว
แล้วพี่ไปไหนวะเนี่ย
อารมณ์แล้วพี่
กลางร่มเลยครับกลางร่มเลยแล้วพี่มาเบี้ยวอยู่คนเดียวเดี๋ยว
รถ อ๋อ
เข้าไปดูกันหมดโอ้โหเอาใครล่วง
เอ้ยใครยิง
เฮ้ยใครยิงใครยิงกันอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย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 
อย่ายิง
ใครยิงกูตกยิงก็ไม่รู้เนี่ยเออ
อย่ายิงกันมันไม่ดี
ใครยิงก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยไม่ดีเลยเนี่ย
เออ อย่าให้ อย่าให้เจอตัวเนาะ